สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาอยู่กันที่ตำบลอ่างคีรีอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับมาชมสวนทุเรียนหมอนทองนะฮะบนเนื้อที่ สิบสาม ไร่สองงาน สี่สิบสาม ตารางวานะฮะที่ดินสวยเป็นเนินหลังเต่าวิวสวยนะฮะเห็นทะเลหมอกอากาศสดชื่นนะฮะ ดินดีแหล่งน้ำดีนะครับทุเรียนทั้งหมดเนี่ยสามร้อยห้าสิบสองต้นนะครับโดยเป็นทุเรียนหมอนทองให้ผลแล้วเนี่ย เจ็ดถึงแปด ปีเนี่ยเจ็ดสิบต้นนะฮะนอกนั้นนะครับ สองถึงสาม ปีเนี่ยสองร้อยห้าสิบต้นมูซังคิงกับกระดุมอย่างละสิบต้นนะครับทุเรียนชะนีเนี่ยสองต้นพวงมณีสิบสองต้นนะฮะริมแดนปลูกมังคุดไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นนะครับ นะนอกจากนั้นในที่ดินของเราเนี่ยนะฮะยังมีในเรื่องของนะครับบ้านพักเนี่ยส่วนตัวอยู่สองหลังนะฮะบ้านพร้อมอยู่อาศัยเลยนะครับเป็นบ้านพักคนงานสี่ห้องเนาะนะฮะ นะครับที่ดินนั้นเอกสารเนี่ยเป็นโฉนดนสสี่จโฉนดครุฑแดงนะฮะวันนี้เราเปิดทำการขายกันอยู่ที่นะฮะไร่ละ เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะฮะ ถ้าทุกคนสนใจนะครับนะโทรเลยนะฮะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า Lenthidin Channel